สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผม ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นในดีสายเติมในเซิร์ฟเวอร์ 556 เป็นวันที่ 91 แล้วนะครับผม โอเคครับก็ในวันที่ 91 ถึง 99 ผมจะตัดไปตอนที่แค่พลังของในวันนั้นก็แล้วกันนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับผมและวันที่ 100 เราก็จะมาดู ID กันนะครับว่าใน 100 วันเราปั้นอะไรไปบ้าง และรีดพลังจากส่วนไหนกันบ้างนะครับผม โอเคครับ เราก็ไปดูพลังของวันที่ 91 กันเลยนะครับผมซึ่งในตอนเล่นผมพลังอยู่ที่5ล้าน2นะครับผมโอเคครับก็ไปดูตอนที่ปั้นพลังเสร็จแล้วของวันนี้กันเลยนะครับผม โอเคครับก็ในตอนนี้ผมก็ทำการ ปั้นพลังมาของวันนี้แล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้ผมเล่นน้อยอยู่นะครับผมและเงินที่ใช้ในการอัพมันไม่พอนะครับผมซึ่งทำให้ผมปั้นพลังได้เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 50,000 เองนะครับผมโอเคครับก็ในวันที่ 91 ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเราก็ไปกันที่วันที่ 92 กันเลยนะครับผมโอเคครับก็ในวันที่ 92 ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมฟาร์ม quest ประจำวันปั้นพลังและ เล่นอะไรต่างๆให้มันครบนะครับผมและฟาร์มเลเวลจากภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ในวันนี้ผมเล่นค่อนข้างที่จะดึกนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเป็นเวลา1 ทุ่มนะครับผมโอเคครับก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนและเราก็ไปดูนะครับว่าวันนี้ผมปั้นพลังได้เท่าไหร่นะครับผมซึ่งในวันนี้ผมเล่นค่อนข้างที่จะดึกซึ่งพลังอาจจะเพิ่มไม่มากเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับไปดูที่ตอนปั้นพลังกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับในตอนนี้ผมก็อันดับที่ 80 และพลังทั้งหมด5ล้าน4นะครับผมโอเคครับก็ในวันนี้ผมก็ปั้นพลังขึ้นมาได้อีก 60,000 นะครับผมซึ่งตอนนี้พลังผมก็ทั้งหมด5,410,000นะครับผมก็โอเคครับในวันนี้พลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไปที่วันที่ 93 กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมในวันที่ 93 นะครับผม ก็ในวันนี้ก็คงจะต้องฟาร์มปกติกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมโอเคครับเราตัดไปตอนที่ผมปั้นพลังของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่า มันจะเสียเวลาในการดูคลิปนะครับผมโอเคก็ไปดูตอนที่ปั้นพลังกันเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็อันดับที่ 78 นะครับผมซึ่งพลังอยู่ที่ 5,520,000 นะครับผม โอเคครับก็ ปั้นพลังขึ้นมาได้เยอะอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ไปดูวันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผม โอเคครับก็ในตอนนี้จะเป็นวันที่ 95 นะครับผมก็ดูได้จากการเช็คชื่อเพิ่มหรือเรียกคืนฟรีนะครับผม โอเคครับก็ ในวันที่ 94 ผมไม่ได้ว่างเล่นเลยนะครับผมก็เลยปล่อยทิ้งไปเลยนะครับผม 1 วันและมาดูนะครับว่าตอนนี้ผมอันดับที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับก็ดูอันดับกันแป๊บหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นขอรับของแป๊บนึงครับตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ 83 นะครับผมซึ่งพลังตอนนี้ก็5 ล้าน 5นะครับผม เท่าของ วันที่ 93 เลยนะครับผมโอเคครับก็ขอตัวไปฟาร์ม พลังและฟาร์มของกันก่อนนะครับผมแล้วจะตัดมาตอนที่ผมปั้นพลังเสร็จแล้วกันเลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับในตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 5,629,000 นะครับผมซึ่งตอนนี้อันดับพลังผมอยู่ที่อันดับ 77 นะครับผม โอเคครับก็ในวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมก็ไปดูวันต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ในวันนี้เป็นวันที่ 96 นะครับผมลืมอัดตอนต้นมานะครับผมเพื่อจะเอามาพูดเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ปั้นพลังของวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งพลังตอนนี้ผมอยู่ที่5ล้าน8นะครับผมเป็นอันดับที่ 75 ของเซิร์ฟนะครับผมโอเคครับก็ไปดูวันต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคครับผมในตอนนี้เป็นวันที่ 97 นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะไปสุ่มตั๋วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ ผมจะสุ่มตั๋วตัวเหลืองนั่นเองนะครับผม10ใบ มาดูนะครับว่าจะได้ SSR หรือเปล่านะครับผม มาดูกันครับผม จะได้ตัวดีๆไหมไม่เคยมีก็ยังดีครับเอามาเปิด figure นั่นเองนะครับผม ดูเหมือนว่าจะเกลือนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็ขอตัวไปฟาร์มพลังเพิ่มมันก่อนนะครับผมและจะตัดมาตอนที่ผมปั้นพลังของวันนี้เสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมซึ่ง วันที่ 98 และ 99 ผมลืมอัดมานะครับผมซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ 20 ธันวานะครับผมหรือก็คือครบ 100 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับก็ในวันนี้เป็นวันที่ 100 นะครับผมอยู่พลังอยู่ที่6ล้าน3นะครับผมอันดับที่ 62 ผมก็จะมารีวิว ID ตัวเองนะครับว่า 100 วันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ ID ของผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ก่อนอื่นเราก็จะไปดูกันที่ ตัวละครในทีมมันก่อนเลยนะครับผมโอเคครับก็ซึ่งคุณสมบัติของ โซนิกนะครับผมก็ความเร็วอยู่ที่659นะครับผมอัตรา critical 31 damage crit 168ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเราก็จะมาดูที่การพัฒนาทั่วไปนะครับผม skill อยู่ที่เลเวล65นะครับผมตอนนี้ก็ยังอัพเพิ่มไม่ได้นะครับผมปลดขีดอยู่ที่1จุดนะครับ4ดาว1จุดปลุกตื่น4เต็ม2ช่องและยังไม่เต็มนะครับผมทักษะก็อัพเต็มอยู่ที่ทักษะสีฟ้าอัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็เราจะไปกันดูที่ส่วนต่อไปกันเลยนะครับผมการ์ดอยู่ที่เวล 84 อัพ 2 ดาวนะครับผมซึ่งตาเฉพาะกับไอเทมเฉพาะผมยังไม่ได้หามานะครับอุปกรณ์เป็นความเร็วนะครับผม 4 ชิ้น HP 2 ชิ้น และโจมตี 2 ชิ้นนะครับผมโอเคครับต่อไปเราก็จะไปดูที่การ์ด buff นั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งการ์ด buff ก็ยังง่อยอยู่เลยนะครับผมก็จะมีของม่วง 1 ของฟ้า 1 และของเขียว 1 นั่นเองนะครับผมต่อมาเราจะมาดูกันที่บาคุซันนั่นเองนะครับผมทะลวงอยู่ที่3จุดนะครับ skill อยู่ที่เลเวล65ปลดขีด4ดาวนะครับผมยังไม่ได้ปลดสักจุดปลุกตื่นยังไม่ได้ปลดนะครับผมและทักษะปลด สีฟ้ายังไม่เต็มนะครับผมและสีม่วงปลดได้นิดหน่อยนะครับผม โอเคครับก็สีฟ้าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับต่อไปเราอยู่ที่ การ์ดนะครับผมการ์ดผมอัพเป็น2ดาวเลเวล84และ70นะครับผมซึ่งตาเฉพาะยังหาไม่ได้ในตอนนี้นะครับผมโอเคครับต่อไปเราไปดูที่อุปกรณ์นะครับผมโจมตีความเร็ว1ชิ้นโจมตีธรรมดานะครับผม3ชิ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเสียดายมากนะครับที่ไม่ใช่โจมตีเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคครับการ์ด buff ก็เป็นสีฟ้า2สีส้ม1นะครับผม โอเคครับผมก็จะไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับผมเฟย่านะครับผม ไอเทมเฉพาะและตาเฉพาะของเฟย่าผมอัพเป็น4ดาวเลยนะครับผมเพราะว่าตาเฉพาะของเฟย่านั้นหาง่ายนะครับผมอุปกรณ์ก็จะเป็น HP นะครับผมซึ่งมาทำให้โล่ของเฟย่าหนาขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคครับการ์ด buff จะเป็นสีม่วงสีส้มและสีเขียวนั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งการอัพตัวละครผมอัพอยู่ที่2จุดนะครับเลเวล skill 64 และ 63 ครับผมปลดขีด3ดาวปลุกตื่นยังไม่ได้นะครับผมและทักษะนะครับผมทักษะผมก็อัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับทักษะสีเขียวเนาะโอเคครับเราไปดูที่ปู่บอมกันเลยนะครับผมปู่บอมผมอัพมาทั้งหมด2จุดนะครับผม skill ก็จะเป็นเลเวล65นะครับผมปลดขีด4ดาวนะครับผมปลุกตื่น2ช่องนะครับผม โอเคครับก็ต่อมาก็จะเป็นที่ทักษะนะครับผมทักษะก็ยังอัพไม่เต็มนะครับผมเพราะว่าทักษะผมเน้นไปที่ตัวปีศาจเนาะโอเคครับการ์ดก็จะเป็น2ดาว2ชิ้นและ เน้นไปที่ HP นะครับผม โอเคครับของอุปกรณ์ก็จะเป็น HP นะครับผมซึ่งทำให้โล่ปู่บอมหนาขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับการ์ด buff ก็จะเป็นสีม่วง2ชิ้นและสีฟ้า1ชิ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็นเมทัลไนท์นั่นเองนะครับผมโจมตี ตาและไอเทมเฉพาะก็จะเลเวล84 และ 70 นะครับผมอุปกรณ์จะเป็นโจมตี 4 ชิ้นนะครับผมซึ่งออฟลองก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับผมการ์ด buff ก็จะเป็นสีม่วง 2 ชิ้นและสีเขียว 1 ชิ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อเพิ่มพลังเนาะโอเคก็เราจะไปดูกันที่ ส่วนต่อไปนะครับผมทะลวงผมเอาเข้าห้องทดลองนะครับ skill ก็จะเป็นห้องทดลองปลดขีดจะเป็น 3 ดาวนะครับผมปลุกตื่นยังไม่ได้นะครับเพราะยังไม่4ดาว ทักษะจะเป็นสีเขียวและอัพยังไม่เต็มนั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะเน้นไปที่พลังโจมตีนั่นเองนะครับผมสำหรับเมทัลไนท์โอเคครับตัวต่อไปโจเซ่นะครับหรือโจซีนั่นเองนะครับผมทักษะถุงปีศาจเราก็จะมาอัพพลังโจมตีรวมทั้งหมดนะครับบวกขึ้น 1,200 1,200นะครับผมและรอบสุดท้ายก็บวกที่ 1,200เนาะโอเคครับเราจะไปดูกันที่ เรียงตามนี้เลยนะครับผมปลดขีด2ช่องนะครับยังขาดอีก3ช่องนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมน่าจะไปปั้นโซนิกก่อนนะครับและรอปั้นซุยริวในสิ้นเดือนนี้ไม่ใช่สิ้นเดือนนี้นะครับวันที่1นั่นเองนะครับผม การ์ดก็จะบวก2ดาวโจมตีบวกเป็นเลเวล84ครับผมตามเลเวล70ของจะเป็นโจมตีนะครับผม4ชิ้น โอเคครับการ์ด buff สีฟ้า2ชิ้นและสีม่วง1ชิ้นยังไม่ได้ตีบวกนะครับเพราะว่าของหมดนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็สำหรับตัวละครก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปเราจะไปดูที่ story นั่นเองนะครับผมหรือการปลดรูปภาพไซตามะนั่นเองนะครับผมก็จะปลดได้ประมาณนี้กันเลยนะครับผม โอเคครับผม ผมก็จะเน้นไปที่ story หลักนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนต่อไปครับเราจะไปดูกันที่ ทักษะนั่นเองนะครับก็จะอัพได้ประมาณนี้เลยนะครับยังไม่เต็มสักช่องเลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ส่วนต่อไปครับเราจะไปดูกันที่ House นั่นเองนะครับผม ซึ่ง House ก็จะเป็นที่ปั้นพลังซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมเราจะไปดูกันที่ฝึกฝนกันก่อน เลยนะครับผมโอเคครับฝึกฝนผมก็จะ 100% ทั้งหมด4ห้องนะครับ 99% 1 ห้องขาดอีกแค่นิดเดียวนะครับ 1% ต่อมาเราจะมาดูกันที่ห้องวิจัยนะครับผมห้องวิจัยผมก็จะอัพได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นด่านห้องวิจัยนั่นเองนะครับผมเพื่อเอาไปแลกคอมาอัพพลังเนาะโอเคครับ figure ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับก็ดูเอานะครับผมก็ยังไม่ได้อัพดาวเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าทรัพยากรยังไม่พอนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ figure โอเคครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมที่เราจะไปดู ไปดูตรงไหนดีครับผม โอเคครับดูของในกระเป๋าละกันนะครับผมสำหรับส่วนต่อไปเนาะโอเคครับก็มาดูกันว่าในกระเป๋าผมมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นของซะส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับตัวดำก็จะมี170ใบนะครับผม ซื้อเพิ่มได้อีกประมาณ7ใบนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับพร้อมสำหรับเปิดซุยริวกันหรือเปล่าหรือว่าจะข้ามไปเปิดโบรอสหรือว่าปู่บอมหรืออะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคครับตัวอาวุธก็มีทั้งหมด49ใบนะครับผม โอเคครับยังขาดอีกทั้งหมด21ใบนะครับสำหรับการเปิดอาวุธประจำตัวของตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับผมโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะคงจะต้องมีประมาณนี้กันก่อนนะครับผมซึ่ง100วันผมทำพลังไปได้ทั้งหมด6,300,000นะครับผมซึ่งเกินเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ทั้งหมด1,300,000เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคอนเทนต์นี้เราก็คงปิดม่าน กันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม